เทปที่ 3ครับท่านผู้ชมครับ การที่เอา เหล็กมอบเนาะ การที่เอาเหล็กมอบนี่ก็เพื่อให้กวดดินหม่องมันสูง ผู้ใช้ง่ายก็แกว่งมือเดียว ส่วนไฮ่นั่นน่ะ ผมก็มอบมาละ แต่บ่มีผู้ถ่ายให้ตัว มันดีหม่อง เหล็กมอบ ย่ำเทือกน่ะ มันได้ขูดดินหม่องสูงๆ ลงมาหม่องมันต่ำนะครับ แต่ผมก็เฮ็ดบ่แม่นคืออันน้าบ่าวลาวเฮ็ดดอกว่า ผมก็ขูดได้ในระดับหนึ่ง มันพะวงเวลาเฮาสิเลี้ยวนะ อันมัวแต่อันขูดขี้ดินหลาย <laughs> โอ้ย แนวมือใหม่เนาะครับ ก็เพิ่งจับรถไถเนาะ อันผู้เพิ่นไถเป็นเพิ่นก็ไปฮอดหม่องดินหม่องสูงๆ ก็ขึ้นเหยียบคันมันนะครับ กวดลงมา กวดมาใส่หม่องมันต่ำ แล้วก็เหยียบหาง ส่วนผมเนี่ย มอบให้มันละเอียดซื่อๆ ก็จะมีเป็นส่วนหน่อย แต่ว่าไฮ่นั่นผมก็กดสามเทื่อมั้ง สามสี่เทื่อหม่องมันสูงอะครับ กดหม่องมันโนน ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่ เพราะว่ารถไถใหญ่เพิ่นมาเหยียบให้ มันบ่เรียบ มันมีแต่ฮอยรถไถ มันมีแต่ฮอยรถไถ อันนี้พอเฮาเอาไอ้เหล็กมอบเนาะ ย่ำเทือกเนาะ ภาษาทางอีสานบางหมู่บ้านบอกว่าคุณเหินนะ เดี๋ยวสิบ่ผ่าน คุณเหินนี่แหละครับ เหล็กมอบเนี่ยครับ คุณเหินนี่แหละครับ กวดหม่องดินโนน มาใส่หม่องดินต่ำ นี่ ตรงหน้าเฮาเนี่ยครับ มาสิโนนหน่อย เหยียบขย้ำขย้ำนั่นคือล้าง ล้าง ปล่อย ปลดปล่อยมันครับ ปล่อยดินออก ท่านผู้ชมอยากได้ คุณเหินเนาะ แบบนี้เนาะ หรือเหล็กมอบนี่นะ ลูบเทือกนี่นะ ให้ช่างตั๊วครับ ช่างเหล็ก ช่างออกอยู่ตามหมู่บ้านเฮานั่นนะ เขาเจ้าเฮ็ดเป็น เบิ่งตัวอย่าง อันนี้มันกว้าง 3 เมตร ประทานโทษ มันยาว 3 เมตร ขี่มอบแนวนี้น่ะ มันจะม่วนกว่านั่งลูกทุบครับ นั่งลูกทุบ เฮาสวิงเลี้ยวยาก อันนี้บ่จำเป็นต้องบีบหลาย บีบนิดเดียวแล้วก็สุกไปเลยนะ มันก็จะหมุนลุยลุยลุย เพราะว่ามัน เหล็กมอบน่ะมันเลื่อนไปนำ มันสไลด์ออกนะ เฮาก็บ่ได้ไปซื้อหรอกครับ เฮาให้ช่างนำหมู่บ้านเฮ็ด เหล็ก ซื้อเหล็กมาแล้วก็ 3,000 ให้ค่าแฮงเพิ่น 1,000 เป็น 4,000 ยามมันกดปล่อยดินออก ย่อบ่ลงแล้ว เอา เขาเจ้าก็อยู่ประมาณเท่าใด 49 50 อายุอะ ผมมัน 60 แล้วเด้ ผมเคยเฮ็ดงานหนัก ผมก็บ่ย้าน คือมวยนี่แหละครับ 60 ปีแล้วก็ต่อยอยู่ จะได้ซ้อมกันแล้ว กวดดินมา มันก็เหยียบออกมาเนี่ย ปล่อยมาเนี่ย เหยียบออก มันใส่หม่องมันหลุม เริ่มสิเสมอแล้ว ส่วนหม่องมันอยู่ในน้ำ หม่องที่น้ำมันหลายจั่งซี้ เฮาก็ขี่กาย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 เอาแล้วก็แล้วเนาะ สิกวดเฉพาะหม่องมันสูงซี้ล่ะครับ กวดเฉพาะหม่องมันสูง คนแขนยาวก็สิสวิงง่าย คือคนขายาวเนี่ย สูง 170 กว่าเนี่ย สูง 174 75 ส่วนผมนี่ 160 กว่าๆ มันแขนมันก็บ่ยาวเนาะ มันก็บีบเทื่อมันก็ยากแหน่จักหน่อย เคยหลุดตั๊ว บีบบ่ปล่อย บีบบ่ปล่อยคานั่นถุงมือกอด หวยจนหลุดแล้วครับ ฟ้าวโดดขึ้นแล้วครับ มันเกิดอุบัติเหตุได้ครับ ถ้าบ่ระวัง แต่อันนี้มันก็ติดทับ แต่ว่าเครื่องนี่แฮง แฮงเป็นตาหน่าย แฮงอัศจรรย์นะครับ เครื่องนะ แพ้บ่ได้เลยเครื่องนี่ ZT 155 พัดเนี่ย แฮงอัศจรรย์ บางเทื่อเฮาพลาด เฮาหยังไปจั่งซี้ พวกเหล็กทางหลังน่ะมันอาจจะทับขาได้นะ แล้วก็บอกเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นอยู่ดอก เฮาก็บ่ประมาทดอก ก็ว่าเฮาสิบ่ไหวอีหลี เฮาเข้าแจเข้ามุมนะ เฮาก็ผ่อนเครื่องนะครับ ถ้ามือใหม่เนาะ คือเฮาขับรถยนต์ใหม่ๆ นั่นล่ะครับ ตอนนาปังบ่ได้ใช้เด้อครับ รถคันนี้ซื้อมา มาใช้กับนาปี นาปังจ้างรถไถเพิ่นเฮ็ด มีแต่ของรถไถ ด้านหน้ามันน่ะกวดเอาดินมาใส่หม่องมันหลุม กวดดินโนน ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทั่วโลกนะครับ พี่น้องไทยเฮานี่ก็เบิ่งหลายอยู่กรุงเทพฯ เนาะ กรุงเทพฯ รองลงมาก็เป็น แล้วขอนแก่น อุดร ขอนแก่น นครสวรรค์ตัวครับ โคราชครับ จังหวัดใหญ่ๆ ฮะ เชียงใหม่จั่งซี้ล่ะครับ หาดใหญ่ สงขลา เอฟซีเฮา แล้วก็ชัยภูมิ ก็มีแน่ทุกจังหวัดอยู่ แต่ว่าที่ยอดเปอร์เซ็นต์ขึ้นหลายๆ ก็จังหวัดใหญ่ๆ ก็มีกรุงเทพฯ เนาะ พี่น้องทางกรุงเทพฯ ขอนแก่น โคราช อุดร หนองคาย จังหวัดใหญ่ๆ นะครับ โคราช นครสวรรค์ ทางใต้ พี่น้องทางใต้ก็สงขลา หาดใหญ่ก็เบิ่งหลาย พี่น้องชัยภูมิก็อำเภอเมืองแน่ อำเภอเกษตรสมบูรณ์นำ มันเสียงดังเอิดเอิดนี่แม่นอีหยังครับ ในลักษณะของ แต่ว่าตึงสายพานเขาหน่อย สายพาน โอ้ จังซี่เด้เนาะ เขาว่าคลื่นเนาะ คลื่นน้ำไหมครับ คลื่นเวลาแผ่นดินไหวนี่คือเขาว่าเนาะ มันสิมาจั่งซี้เนาะ คลื่นน้ำเนาะ โอ้ พี่น้องทั่วโลกก็มี อันดับ 1 กับประเทศไทยเฮา อันดับ 2 กับพี่น้อง สปป.ลาว ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง สปป.ลาว ที่เข้ามาเบิ่ง อันดับ 3 ก็จะเป็นเมียนมาครับ เมียนมา พี่น้องเมียนมา พี่น้องกัมพูชา พี่น้องอินโดนีเซีย พี่น้องอินเดีย เกาหลีใต้ เวียดนาม อาเซียนทุกประเทศนะฮะ เข้ามาเบิ่งเนาะ อาเซียนทุกประเทศ แล้วก็ยุโรปก็มีเป็นบางมื้อ อเมริกาก็เป็นบางคลิป เอาเป็นว่าขอบคุณพี่น้องทั่วโลกก็แล้วกันที่ติดตามรับชม ขอให้ประสบสุขโชคดี มีเงินมีทองใช้ เจ็บป่วยก็ขอให้หาย ผู้ใดเข้ามาชมคลิป ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ มีเงินใช้บ่ขาดมือขาดถงขาดไถ่ ปลดหนี้ปลดสิน อายุมั่นขวัญยืนสุผู้สุคน สวัสดีครับ ขอบคุณครับ